สวัสดีครับผมครูเอกครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทางแล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทาง Channel YouTube จะเป็นแบบ <laughs> ขออภัยเสียงบอลนี่ส่วนทาง Channel YouTube จะเป็นแบบ อัดคลิปนะครับคือคลิปหลังจากที่ไลฟ์สดก็จะไปเจอกันที่นู่นนะครับก็คือทาง Channel YouTube โอเควันนี้วันศุกร์ที่12นะครับ ขออนุญาตเปิดเพลง คลอไปด้วยเบาๆนะครับถ้าเสียงดังเกินไปก็ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ <laughs> เสียงเพลงดังเกินไปไหมครับ ก็คืออยากให้แบบได้บรรยากาศนิ่มๆบ้างนะ โอเควันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจ คือผมมองว่า คนที่ขอเลขเนี้ยน่าจะมองว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีการศึกษามาระดับหนึ่งนะว่าไอ้เลข กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่เป็นเลข สติปัญญาทั้งคู่นะครับ แต่ว่าอันนึงเชิงไหวพริบแล้วก็อันนึงเชิงแบบจัดการอะแนวการจัดการอะไรพวกนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วอันนึงแบบ58เนี่ยเขาจะติดประมาทแล้วเนาะไอ้656เนี่ยมันไม่ค่อยประมาทอยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ก็มาคุยกันนะครับแต่ผมขอแบ่งเป็น ด้านๆก่อนแล้วกันนะครับด้านแรกของบุคลิกภายนอกของคนนี้แน่นอนว่าดูทั้ง สุขุมน่าเชื่อถือ ดูดีนะครับเป็นคนที่บุคลิกเนี่ย คือจะบอกว่าช้าเลยก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าถ้าแบบ จะมองแบบว่า แบบคล้ายๆกับพวก39 38หรือว่า49อะไรที่เป็นเชิงแบบบุคลิกคล่องๆเนี่ยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นคนที่สุขุมแต่ก็ไม่ได้ช้านะครับเป็นคนนุ่มๆแต่ไม่ได้แบบว่า อืดอาดอะนะครับเป็นคนที่กลางๆอยู่ระดับกลางๆมันทำให้เลยดูแบบทั้งน่าเชื่อถือด้วยแล้วก็แบบทะมัดทะแมงด้วยไม่ได้แบบ ดูอืดอาดเกินไปนะครับบุคลิกภายนอกก็แต่งตัวดีครับมีเลข6มีเลข8เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะ แต่งตัวได้ เรียกว่าอะไรอะ ได้ดูสะดุดตาคนอยู่พอสมควรนะครับก็สวยหล่อพอสมควรนะครับเปิดหน้าแบบนี้เนาะส่วน เรื่องของวิธีการทำงานนะครับ หรือก็สิ่งอะไรที่คนคนนี้จัดการทั้งเร็วและคล่อง และมีรูปแบบที่ชัดเจนถ้าเป็นเรื่องทำงานนะ ผมให้เต็ม10เลยลักษณะการทำงานนะครับคือไม่ใช่แค่จะจัดการรูปแบบการทำงานตัวเองได้ดีนะครับ ยังมีความแบบคล้ายๆกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับก็เหมือนมีครบอ่ะมีทั้งสองด้านนะครับแต่ข้อด้อยก็คือบางทีถ้าเกิดว่า รูปแบบที่จัดมานะครับรูปแบบที่จัดมาเนี่ยมันต้องฟิกต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบเต็มที่เลยแต่ว่ามันมีปัญหาขึ้นมาเขามักจะแก้ได้แบบ ผมมองว่าเขาแก้ ไปในทางที่เหมือนกับแบบว่ามันจะเกินกรอบนั้นเกินไปหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันด้วยความที่เป็น58อ่ะบางทีมัน ก็พลิ้วไปเลยไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องระวังครับก็ต้องระวังอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันคืออย่างที่ผมบอกว่าถึงแม้ว่าสมมุติว่ามันสำหรับผมมันเป็นการมองเลขนี่ผมไม่ได้มองแบบว่า มีอะไรแล้วมันทำให้อีกสิ่งหนึ่งหายไป ถึง58ก็จะมา คล้ายๆกับว่า56เขาอาจจะเป็นคนคิดละเอียดรอบคอบอาจจะดูช้าไปแต่ว่าถึงจะมี58ที่ดูคล่องและดูมีไหวพริบเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าด้านด้อยของ56ก็คือความช้าเนี่ยมันจะยังแบบเปลี่ยนเป็นเร็วมันไม่ได้เปลี่ยนครับมันหมายถึงว่าคุณเป็นทั้งได้ทั้งถ้าไปในทางที่ดีคือคุณเป็นคนยืดหยุ่นน่ะ เร็วก็ได้ช้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่ มันไปทางไม่ดีก็หมายถึงว่าบางครั้งคุณก็ช้าบางครั้งคุณก็เร็วมันดูไม่แน่นอน นึกภาพออกใช่ไหมครับบางครั้งคุณก็แบบพลาดบางครั้งคุณก็ ไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทิ้งงานไว้ไม่ค่อยอะไรคิดว่าพอคิดว่าถึงทิ้งก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบว่า ตัดสินใจอะไรแบบขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนนึกออกใช่ไหมครับหมายถึงว่าวิธีการทำงานมันจะดูแบบ บางทีก็ไม่ชัดแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เกิดเหตุเหล่านั้นอ่ะมันอยู่ที่ใครมันก็อยู่ที่เจ้าชะตานะครับก็คือเจ้าชะตาเนี่ยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรต้องทำจนชำนาญพอสมควรนะครับต้องทำจนชำนาญพอสมควร นะ ถึงแม้ว่าผมจะตั้งชื่อดูดีก็ตามนะครับยอดคนสมองเพชรเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยคือบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในมุมมองของเขาเขาคิดว่าเพราะว่าผมก็เคยเห็นหลายคนที่เคยใช้เลขกลุ่มคล้ายๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามี56แม้จะมีเลขแรงๆอาจจะไม่58หรือเป็นเลขอื่นก็ตาม ก็ยังมีความรู้สึกว่า ตัวเองชอบคิดว่าทำได้อยู่แล้วอันเนี้ยนึกออกไหมครับคือมันเหมือนเป็นข้อด้อยเอางี้แล้วกันมันเหมือนเป็นข้อด้อยที่มันลงตัวกันพอดีอ่ะ58เร็วใช่ไหมแต่56มันคิดว่าตัวเองรอบคอบพอกลายเป็นว่า เหมือนประมาทก็ไม่เป็นไร แต่58เนี่ยมันประมาทไม่ได้ไงถ้าประมาทปุ๊บมันเหมือนจะพลาดนึกออกไหมครับแม้มันจะเก่งก็ตามติดประมาทปุ๊บมันเป็นจุดด้อยของ58เลยแล้วกลายเป็นเหมือนมัน balance กันแล้ว58เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอ่ะเป็นคนที่สามารถทำอะไรแบบ มีรูปแบบชัดเจนได้ นะครับก็ ไม่ประมาทคือประมาณว่าจะประมาทก็ให้มันเป็นอะไรแล้วรูปแบบชัดเจนได้คราวนี้มันเหมือนลงล็อกกันนะนึกออกไหม <laughs> ก็เร็วได้มีปัญหาอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่ามันลงล็อกกันคือถ้าเกิดว่ามันด้อยพร้อมกันนะ นึกออกใช่ไหม <laughs> ช้าก็ได้แถมแบบว่าประมาทก็ได้ นึกออกใช่ไหมคือช้าก็ได้ประมาทก็ได้ช่างมันอะไรเงี้ยกลายเป็นคนแบบเหมือนทิ้งงานไปเลยนะครับมันจะเป็นแนวแบบนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่ามันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่นั่นแหละแต่คือก็ต้องระวัง ทั้งความที่แบบว่าอาจจะแบบเผลอเลออะไรพวกนี้นะครับเรื่องการทำงานนะครับ ส่วนวิธีการตัดสินใจอย่างที่ผมขึ้นในหัวเลยอันนี้จุดเด่นของเขาอยู่ที่ไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็รูปแบบที่ชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต่างจากวิธีการทำงานเพราะนั้นอย่าทิ้ง คือไม่ว่าจะทำอะไรหรือคิดอะไรไว้แล้วอ่ะอย่าพยายามแบบ คิดว่ามันได้ตลอด แม้ว่ามันจะคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วหรือว่าปฏิบัติอะไรได้ดีก็ตามอย่าประมาทอย่าประมาทตนเองเป็นอันขาดเพราะผมเห็นหลายๆคนที่มีเลขลักษณะของพวกแบบเนี้ยสติปัญญาดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเหมือน จะมั่นใจมากเกินไปความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดจากความมั่นใจที่เป็นแบบฮึกเหิมนะมันเป็นความมั่นใจที่เกิดจาก ตัวเองเนี่ยเชื่อมั่นในความสามารถตัวเองจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าอาการดีๆอาการดีๆอาการแบบเป๊ะๆจังหวะมันได้พอดีเลยเนี่ย ผมมองว่าใครก็เอาลงยากอะ ถ้าตั้งแบบตั้งจิตดีๆตั้งมั่นดีๆใครๆก็เอาลงยาก ลองคิดดูนะครับถ้าไปเชิงบวก <coughs> ถ้าไปเชิงบวกทั้งคู่นะครับก็คือ ทั้งคล่อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยแล้วก็จัดการอะไรเป็นระบบระเบียบนะครับแน่นอนว่านี่คือคนที่ไม่ว่าจะให้จัดการหรือว่าทำอะไรก็ตามมักจะทำได้ดีเสมอ นะครับส่วน มองไปเรื่องการเงินก่อนเอาการเงินก่อนนะครับถ้าคิดว่าคนนี้จะหาเงินผมว่ามีช่องทางการหาเงินที่หลากหลายมากนะครับมีรูปแบบชัดเจนไม่สเปะสปะเพราะว่ามันไม่ได้มี6 8ไม่ได้ติดกันไม่ได้แบบอะไรก็ได้อยากจะเอาเขาเนี้ย มี5อยู่ตรงกลางมาเชื่อมอยู่ก็ทำให้มองว่าเฮ้ย ถ้าจะเยอะจริงๆมันต้องมีรูปแบบ มันต้องมีช่องเนี้ย มีช่องเปิดช่องปุ๊บเรามีช่องเยอะๆแต่เราก็ต้องหาช่องที่เราทำได้ เขาก็ค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละช่องและได้หมดทุกช่องนะครับเขาเป็นคนที่อาจ จะมองเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นการวางหมาก ถ้าพูดถึงวางหมากในการหาเงินผมมองว่าคนนี้วางหมากการหาเงินได้ดีนะครับส่วนการใช้จ่ายก็อาจจะมีบ้างนะครับเรื่องใช้จ่ายหนักเพราะยังไงก็6กับ8นะของเขาอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ตรงกลาง <laughs> พอมี5ตรงกลางก็อาจจะ มีใช้บ้างนะครับมีใช้บ้าง อาจจะไม่ได้เก็บเก่งแต่แก้ไขสถานการณ์การเงินได้ดีเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่เรื่องหาเนี่ยผมมองว่าเก่งมากนะครับเก่งมากแล้วก็หาได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้เร็วนะครับผมมองอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเก็บตังค์เนี่ยไม่เท่าไหร่ <laughs> นะครับส่วนเรื่องความรักกลุ่มนี้ผมว่า ก็ถ้าคนคิดว่า อยากได้คนที่ค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรปีได้ทั้งสองบุคลิกอะจะลุกก็ได้จะรับก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็โอเคนะเขาเป็นคนค่อนข้างมีรูปแบบในการชอบใครหรือว่าจะรักใครเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน ผมมองว่าชัดเจนนะแล้วเขาค่อยๆปรับเอาคือเขาไม่ได้ปรับตัวเขาเองนะเขาอาจจะปรับวิธีการที่จะเข้าถึงคนอื่นเงี้ยถ้าตัวเขาเองไปจีบคนอื่นผมมองว่าง่าย เพราะเขาดูจะรู้หลายๆอย่างที่เป้าหมายเขาว่าคนเนี้ยจะตั้งยังไงอะไรเงี้ยผมว่าเขาจีบง่ายแต่คนอื่นมาจีบเขาอาจจะเข้าใจยากนิดนึง <laughs> นะครับโอ้มันซับซ้อนหน่อยนะมันแบบมันคิดหลายอย่างอะไรนู่นนี่นั่นมันเหมือนกับแบบว่า คือเขาเหมือนกันละเดาเราอยู่ตลอดเวลาเดาใจเราอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบนี้ บางทีมันก็อาจจะทำให้ขาดความโรแมนติกได้นะ <laughs> เรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะอ่ะโอเคครับนี่ก็คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับข้อเด่นเรื่องของงานเรื่องของความคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเฉียบแหลมพอสมควรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในมุมที่ถ้าเกิดว่า จังหวะดีๆนะจังหวะที่แบบว่ามาแบบเรียบๆหรือว่าต้องแข่งกันอะไรเงี้ยโอเคเขาจัดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุมไม่ได้นะครับหรือว่าติดประมาทแล้วคิดว่าตัวเองแบบ มั่นมากอะ <laughs> นะครับมั่นใจในตัวเองเกินไปอย่างเงี้ยอันนี้ระวังนิดนึงเพราะว่าเหนือฟ้ามันยังมีฟ้าเสมอ นะครับไม่ใช่ว่าเราเก่งสมองดีแล้วเนี่ยแล้วจะสามารถ ชนะทุกอย่างหรือว่าจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างยังไงก็ต้องมีจุดที่เราต้องบอดด้วยเหมือนกัน นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในวันนี้นะครับส่วนทาง channel ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคลาสเดือนมิถุนายนนี้นะครับเป็นคาบที่10แล้วนะครับ ก็ รุ่นต่อไปอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลยเพราะว่าผมต้องทำงานแล้วนะครับ <laughs> เปิดเทอมแล้วนะครับอย่างที่เมื่อเช้าผมโพสใน Facebook ก็คือผมต้องไป คือโรงเรียนจะเปิดภายในสัปดาห์หน้าแล้วครับหมายถึงว่าตัว ครูอาจารย์เนี่ยก็ต้องไปนะผู้บริหารก็ต้องไปละส่วนนักเรียนเนี่ยน่าจะเป็นวันที่1นะครับกรกฎาคมแต่พรุ่งนี้เราก็ต้องวันเริ่มวันจันทร์ก็ต้องเริ่มไปทำงานแล้วแล้วก็ผมก็เลยแล้วมันจะหยุดน้อยมากผมก็เลยต้องหยุดรุ่น ของการสอนออนไลน์อาจจะเป็นสัก ปีหน้าครับผมกล่าวไว้ว่าปีหน้าเพราะว่าปีนี้มันจะมีเหลืออยู่รุ่นหนึ่งที่ผมต้องสอนก็คือรุ่น The Analyze ที่ยังไม่ได้ไปพบทุกท่านที่ กรุงเทพที่เคยนัดกันไว้แล้วมันโดนโควิดมากั้นไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ให้ผ่านช่วงโควิดไปก่อนผมมองว่าผมก็น่าจะกลับมาสอนออนไลน์ครั้งแต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับอย่าพลาดนะครับตอน 1 ทุ่มนะครับเป็นคาบที่สำคัญ <laughs> อย่างยิ่งนะครับ ในรุ่นนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทั้งทางชั้นเรียนแล้วก็ทางช่อง YouTube เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับทางช่อง YouTube สวัสดีครับ